เราจะลองดัดขาเตียงนะฮะ ขาเตียงนิ้วครึ่ง หนามิล5ครับ
ดัดได้สบายนะฮะนิ้วครึ่งนะฮะ
นิ้วครึ่งนะครับ
นิ้วครึ่งนะนิ้วครึ่งนะ
เครื่องเราดัดได้ทุกอย่างฮะ
ยกเว้น
ยกเว้นดัดนิสัยคน ทีนี้เราเอาของเข้าสนิมมาลองก่อนนะฮะเป็นการเทสเพื่อเป็นการไม่เสียของ
อ่ะเอาออกมาออกมา สวยแค่ไหนสวยขนาดไหน
สวยจนน้ำลายหกครับ นะจ๊ะนะจ๊ะ
เป๊ะไหมจ๊ะ
ก็โอเคนะจ๊ะ
90เป๊ะไหมจ๊ะ
นิดนึง ขยับให้นิด